อ่ะวิดีโอแล้วเนาะ
แม่นแม่นดูแล้ว
อ่าท่านผู้ชมครับ ตอนนี้จะเป็นพิธีมอบเนาะว่าจะ คิดอะไรบ้าง นี่อะไรบ้างเนาะนี่สำหรับของโรงเรียนบ้านนาดี อันนี้โปรเจคเตอร์เนาะ จะเพิ่งจะฉายหนังให้ชาวบ้านได้ดู แล้วก็จะเป็นการเรียนการสอนจะพาอาจารย์นี่ละ ไอเอาไปฉายมาฉายกลางวันไหนเนาะสอนคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวจะหาคอมพิวเตอร์มาเพิ่มอีกของโรงเรียนบ้านนาดีครับ ตัวนี้ แล้วก็สายไฟนี่ อาคารเรียนทุกอาอาคารเรียนทุกห้อง จะมี ไฟใช้หมดเลย มีปลั๊กไฟมี แล้วก็ เดี๋ยวจะให้อาจารย์ไปบอกว่าจะให้ติดตรงไหนเนี่ยแต่ที่สำคัญก็คือหน้าอาคารเรียนเนาะไอ้หลังเสาธง อ่า แบบเปิดไฟได้เนาะมีไฟสว่างของโรงเรียนเนาะ
บ่ใส่มันก็บ่ได้เนาะ
อันนี้ก็เป็นแบบ ระบบรางก็คือจะทำให้แบบติดไฟระบบระบบมาตรฐานเนาะสมมติว่าลงมานี่แม่นบ่ อ่าลงมาแล้วก็จะมีปลั๊กไฟมีอย่างคือจะเก็บงานให้เรียบร้อยเลย เพราะว่า คือโรงเรียนเนาะเรากับเด็กหน่อยมันหลายเออต้องเอาให้ละเอียดเลย นี่อุปกรณ์นี้คือนี่ อ่า นี่หลอดไฟมันนี่เป็น แอล อี ดี ประหยัดแท้แน่นอน อ่าเป็นหลอด แอล อี ดี นี่
ของแท้ต้องมีกา
การจับเบิ่งนี่นะ คือนี่ใส่เอาของดีเลย แอล อี ดี เลย รุ่นแม่นรุ่นประหยัดไปเลย นี่สายไฟพวกอะไรพวกนี้ก็คือใส่สายมาจากไฟแต่ว่าจะเป็นของ โรงเรียนนาตุ้งอาจจะได้หลายเนี่ยเพราะว่ากูไก่แห้งโรงเรียนนาดีอาจจะแค่ประมาณนี้ เพราะว่า อาคารเรียนเนาะ อาคารเรียนทั้งอาคารแล้วก็ต่อลงมาอย่างนี้ก็พอดีละแต่นาตุ้งอาจจะใช้เยอะหน่อยเพราะว่าต่อมาไกลมากอ่า
ให้ให้เพิ่น
ได้แล้วบ่อันนี้ก็เขาว่าอันสุดท้ายแล้ว อันค่อยก็จะ
ขอขอบขอขอบใจ
ขอบขอบใจนำอันพี่ใหญ่เพิ่นเนาะ
เออ
มาแต่ทางไทยเพิ่นน่ะก็มาช่วยเหลืออันทาง
ก็
อันโรงเรียนอยู่บ้านนาดีเฮาเนาะก็พร้อมทั้งอาจารย์จรอันข้าพเจ้าก็ในนามตั้งหน้าอันในบ้านบ้านนาดีเนาะอันนี้ก็ได้เนาะก็ ขอมขอบใจนำพี่ชายนะเออเดินทางอ่ะให้อันมีแต่ความมันสมรรถภาพ
ใจอย่างไร
แล้วก็มีแต่ อันความเจริญก้าวหน้าแต่ว่าอัน
สุขภาพ
พี่ชายกับมันบ้านนาดีนี่แหละอันให้เที่ยวมันดุๆแน่ เออครับเพลงอะไรเนาะเออเอา
ให้เป็น
อันนี้ก็สุดท้ายนี่ก็ขอ
ที่เมือง
ต้องบอกนิดนึงครับจริงๆแล้วใจตั้ง
ให้ สุขภาพเป็นแข็งแรงเนาะ
อยากไปมอบให้กับที่โรงเรียนใช่ไหมตอนนี้โรงเรียนแล้วฝนตกทางเข้าไม่ได้รถเข้าไม่ถึงอะไรเงี้ยลำบากก็กลัวถ้ารถเข้าไปแล้วจะติดก็เลยเอามามอบให้ที่บ้านที่บ่าว
จุดนี้เลย
บ่าวต้อมให้นะครับ จริงๆใจใจผมอะอยากจะไปที่โรงเรียน เพราะว่าได้เห็นโรงเรียนด้วยอะไรด้วยใช่ไหม ตอนนี้นักเรียนก็ปิดเทอม
อ่า
สามเดือนก็เลยใช้จุดตรงเนี้ยคือสะดวก เพราะว่าเข้าไปเข้าไม่ได้ ก็เลยมอบตรงนี้ ก็ งบที่ได้มาก็เป็น
มอบ
บอกบุญไปอย่างกับเพื่อนๆมา ก็มีงบตรงนี้มามอบให้กับทางอาจารย์ โรงเรียนบ้านนาดีนะครับ ก็เป็นเท่าที่เห็นนะครับ ก็มีบางส่วนที่เป็นสังกะสี อันนั้นก็เอาไปมอบให้แล้วนะครับ ก็ก็ยินดีครับ ถ้ามีอะไรก็อาจจะมาอีกปีหน้าอะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าเดี๋ยวผมจะรีบ
ก็ดีใจนำเนาะขอขอบใจนำทางอ้ายใหญ่เฮาที่เพิ่นสนับสนุนทางโรงเรียนนาดีแน่เนาะ ขอขอบใจหลายๆเนาะ
อันนี้คือจะเป็นโรงเรียนแรกเลยที่มี ไฟฟ้าได้ใส่แบบตามอาคารเรียนเนาะเพราะว่าสังเกตไปเบิ่งหลายโรงเรียนแล้วบ่มีเด้
บ่มี
บ่มีบ่มีอย่างที่ผมว่าเนี่ย
บ่มีโอ้ยมีอันนี้อีกก็มาใช้โอ้ย
จะ แม่น
โรงเรียนเพิ่นดีใจ
นั่นแหละ ก็คือ
<laughs> เพื่อการศิษย์สอนนั่นก็
จะให้แม่นจะให้อาจารย์นี่ใส่แต่ว่าผมเนี่ยจะเป็นคนสอนอาจารย์ก่อนแนะนำอาจารย์ใส่แล้วก็
สำบาย อืม
เป็นแล้วก็คืออาจารย์ก็เอาไปใส่ได้แต่ตอนนี้ผมจะเอามาเก็บไว้แล้วพาอาจารย์เฮ็ดเรียบร้อยยังแล้วติดตั้งแล้วบางทีมันต้องติดตั้งเนาะอ่าทำอะไรเรียบร้อยติดตั้ง
อืม
อืม
แล้วก็อาจารย์พร้อมเลยใช้แบบบลูทูธหรืออะไรนะ
ครับ
ฉายไปเลยครับสะดวกมาก
อันนี้มันใช้บลูทูธได้ใช้ใช้บลูทูธได้
ใช่ครับ เพราะว่าต้องทำอะไรที่ติดตั้งแบบตายตัวเลยแบบว่าเคลื่อนย้ายไม่ได้
ใช่ใช่ คือคือวางจุดวางตำแหน่งให้
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเอาไปติด กันขโมยเพราะว่ามันราคาแพงมาก แพง เอาแบบรุ่นนี้ Epson ของดีแน่นอนครับสำหรับท่านที่ที่เห็นเนาะรู้อยู่แล้วของดีแน่นอน ระบบสายไฟเนี่ยก็ไปซื้ออยู่ฝั่งไทยหมดอันนี้ก็ เกือบหมื่นครับเกือบหมื่นบาท แต่ถ้าฟังฟังเล่าเนี่ยก็ยังไปถามอาจารย์กับ พันเก้า รวมละพันเก้าร้อยบาทก็ตีไปว่าห้า อ่าคุณเป็นเท่าไรละ
หมื่นกว่าถ้าซื้อฝั่งเนี้ยหมื่นกว่า
อืม
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
อ่าพอไปอยู่ฝั่งนู้นก็ลดลงมาอีกเกือบสี่พันบาทสามพันสี่พัน พยายามอยากจะเฮ็ดให้เพราะว่าอย่างที่ตั้งใจไว้แล้วคือเอาคอมพิวเตอร์มาแล้วพัดลมมาแล้วแต่ปลั๊กไฟบ่ทันมี